จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระอาทิตย์และดวงจันทร์หายไปจากโลก สวัสดีครับผมดูกันนะ วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Moon Guardian of the Moon Moon เทพิทักษ์แห่งดวงจันทร์ ปี สองพันสิบห้า และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ ห้าสิบห้า ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เมื่อหลายพันปีมาแล้ว ตำราโบราณกล่าวว่า เริ่มแรกบนดาวโลกนั้น ไม่มีแสงสว่างแม้แต่นิดเดียว ทว่าก็มีคนที่สุดยอดและแข็งแกร่ง ดึงพระอาทิตย์มาใกล้โลก เขาคือผู้พิทักษ์แห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งคือผู้คุมฤดูกาลและสิ่งมีชีวิตนับล้านบนโลกใบนี้สำหรับดวงจันทร์แล้วถูกนำมาจากโลกแห่งความฝัน โดยผู้พิทักษ์คนแรกของดวงจันทร์ และเปรียบเสมือนผู้นำความฝันมาสู่โลก และทั้งหมดนี้คือสมดุลระหว่างกลางวันและกลางคืน วิหารใหญ่ยักษ์เคลื่อนที่ได้กำลังใช้โซ่ดึงพระอาทิตย์ให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตทั้งหลายใต้แสงตะวัน พวกเขาต่างใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขเรื่อยมา แต่แล้วไม่นานมันจะเปลี่ยนไป ชายร่างใหญ่คนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้นจากบ้านของเขา เขาคือชาวพระอาทิตย์ที่ล่ำบึกและหล่อเหลา มีสาวๆมาหลายล้อม เขาคือโซฮอน ผู้ที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นผู้พิทักษ์พระอาทิตย์คนต่อไป ซึ่งพิธีก็จะถูกจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ตัดภาพมาที่ซีม สาวน้อยผู้ใฝ่รู้ เธอศึกษาตำราและตำนานของความเป็นมาในโลกนี้ นั่นทำให้เธออยากจะออกไปโลกกว้าง เพื่อไปดูสิ่งที่เธอศึกษามา ซึ่งก็ทำให้พ่อของเธอลำบากใจ เพราะพวกเขาทั้งคู่นั้นเป็นลูกครึ่งของพระอาทิตย์และดวงจันทร์ หรือก็คือเทียนไข ถ้าอยู่ใต้แสงตะวันมากไปจะละลาย หรือถ้าเป็นใต้แสงพระจันทร์ก็จะแข็งทื่อ ทำให้พวกเขาทั้งสองออกไปไหนไม่ได้มากนัก และด้วยเรื่องนี้ทำให้พวกเขาต้องเสียแม่ไป ถึงจะเป็นแบบนั้นแล้วซีมยังคงหาเรื่อง และจะหาโอกาสออกไปทุกครั้งที่เธอทำได้ จะอย่างไรก็ตาม เผ่าพันธุ์ที่เป็นลูกครึ่งแบบเธอนั้น มีชีวิตได้อย่างอิสระเพียงแค่ตอนเย็นเท่านั้น ไม่นานท้องฟ้าก็ตกอยู่ใต้ความมืด แสงเดียวที่พอเห็นคือพระจันทร์ทำให้เธอและคุณพ่อแข็งทื่อเหมือนเคย ในขณะเดียวกันเอง ภายในป่าที่มืดมิด ประชาชนชาวพระจันทร์ต่างใช้เสียงประหลาดในลำคอ ปลุกให้ต้นไม้ใบหญ้ายามค่ำคืนนั้นตื่นขึ้นมา เพื่อส่องแสงที่สวยงามไปทั่วป่า และหนึ่งในประชาชนพวกนั้นคือลียูน ว่าที่ผู้พิทักษ์ดวงจันทร์คนต่อไป ในขณะที่พวกเขากำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นั้น ก็ได้มีเด็กหนุ่มชาวพระจันทร์หนึ่งคน ที่กำลังเล่นสนุกกับสัตว์เลี้ยงตัวเอง และเผลอกระโดดไปโดนลียูน ซึ่งกำลังกล่าววาระสำคัญอยู่ เด็กคนนั้นคือมูน และชาวพระจันทร์ต่างรู้กันดี ว่าเขาเป็นคนที่ไม่เอาไหน ทำให้ในค่ำคืนนั้น คุณพ่อตัดสินใจกักบริเวณมูลไว้ และห้ามให้เขาไม่ให้ไปพิธีมอบตำแหน่งในวันพรุ่งนี้ มูลมีน้องชายอยู่หนึ่งคน ซึ่งกำลังนอนขดตัวฝันร้ายอยู่ในบ้าน มูลที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ใช้พลังพิเศษของชาวดวงจันทร์ นั่นคือการโปรยผงความฝัน ซึ่งจะแปรเปลี่ยนจากฝันร้ายเป็นฝันดีได้ ในขณะเดียวกัน จากฝันดีก็จะเป็นฝันร้ายได้ และในค่ำคืนที่ถูกกักบริเวณ มูลได้เห็นวิหารเคลื่อนที่ได้ของดวงจันทร์ มันคือสัตว์ขนาดใหญ่ ซึ่งใช้เส้นใยผูกดวงจันทร์ไว้ พร้อมลากไปในตำแหน่งที่ถูกต้อง ไม่นานพอรุ่งเช้ามาถึง แสงสว่างสะท้อนใส่กระจกที่ซีมตั้งไว้ ทำให้ตัวเธอขยับได้ก่อนพ่อ วันนี้หนูจะไปดูพิธีแต่งตั้ง และจะกลับมาอย่างปลอดภัย ในระหว่างทางที่ซีมไป เธอต้องอยู่ใต้แสงเงาตลอด ในขณะเดียวกันเองนั้น มูนก็หลบหนีจากการโดนกักบริเวณ เพื่อมาดูพิธีแต่งตั้งนี้ด้วย ทางฝั่งพระอาทิตย์ มีผู้พิทักษ์คืออาจารย์โซโรซึ่งก็เป็นชายแก่ง้ำเหงือกที่ทำหน้าที่นี้มากว่า สามร้อย ปีแล้ว ในฉากนี้เราก็จะได้เห็นว่าพิธีแต่งตั้งได้ถูกจัดขึ้น แบ่งแยกอย่างชัดเจน ระหว่างกลางวันและกลางคืน ส่วนตรงกลางคือพื้นที่ยามเย็น เป็นพื้นที่เดียวที่ซีมสามารถอยู่ได้ ซึ่งเธอก็คอยเชียร์อยู่ห่างๆ ซึ่งผู้ที่จะได้รับเลือกนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากโซฮาน ในขณะเดียวกัน ยูน ผู้พิทักษ์แห่งดวงจันทร์ ก็จะมอบตำแหน่งให้กับผู้พิทักษ์คนต่อไป ซึ่งก็คือลียูนนั่นเอง เพียงเท่านี้ทั้งสองฝ่ายก็จะมีผู้พิทักษ์คนใหม่มาแล้ว ไม่นานพระอาทิตย์ก็ตัดสินใจและยินยอมให้โซฮานกลายเป็นผู้พิทักษ์พระอาทิตย์คนใหม่ ผู้คนต่างแสดงความยินดี ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งกลางคืนนั้นจะตัดสินเรื่องนี้ด้วยสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ สิ่งมีชีวิตที่ว่าได้เดินเข้าไปดมตัวลียูน ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ชอบใจ นั่นก็แปลว่าดวงจันทร์ไม่ยอมรับ และสิ่งมีชีวิตตัวนั้นก็ตามดมกลิ่นไปเรื่อยๆ จนไปถึงพุ่มไม้ที่มูลแอบซ่อนตัวอยู่ ไม่นานสิ่งมีชีวิตนั้นก็ผลักมูลออกมา คุณพ่อที่เห็นก็สั่งให้มูลรีบออกไป ในตอนนี้ประชาชนทั้งสองฝ่ายต่างมึนงง ว่าการคัดเลือกของดวงจันทร์นั้นเกิดอะไรขึ้น สิ่งมีชีวิตบริสุทธิ์นั่นเองก็ดูชื่นชอบมูลมากๆ มูลเองก็พยายามตีตัวออกห่าง เพราะรู้ดีว่านี้ต้องมีอะไรผิดพลาด ทว่าสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์นั้นกลับสนใจมูลอย่างแน่วแน่ ซึ่งนั่นก็เป็นเครื่องยืนยันว่ามูลคือผู้ที่ถูกเลือก ยูนผู้นำคนเก่าที่เห็นแบบนั้นเลยแต่งตั้งให้มูลกลายเป็นผู้พิทักษ์ดวงจันทร์นับจากนี้ และเมื่อคำตัดสินสิ้นสุดลง ผู้พิทักษ์คนเก่าก็ต้องลงจากตำแหน่ง ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน ต่างกันกับตอนนี้ที่โซฮานดูไม่ชอบมูลมากๆ เพราะคิดว่ามูลอ่อนแอปวกเปียก จะอย่างไรก็ตาม ในตอนนี้งานก็เริ่มขึ้นแล้ว วิหารของพระอาทิตย์ และวิหารของดวงจันทร์ตื่นขึ้นอีกครั้ง พร้อมทำหน้าที่ของตัวเองอีกครา ในขณะเดียวกัน ตัวแทนจากใต้โลกได้นำเอาเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าของตน เขาคนนั้นคือม็อกซ์ ผู้ที่เปลี่ยนไปด้วยความชั่วร้าย มีคู่หูคือสปริง เขาจิตใจดี แต่ก็รู้ตัวว่ามีหน้าที่เป็นตัวร้าย เลยพยายามทำตัวร้ายอยู่เสมอ แต่เขาก็มักจะซึมอยู่ทุกครั้ง และหัวหน้าของพวกเขาทั้งคู่ คือปีศาจลาวาตัวใหญ่ยักษ์ ที่รอฟังข่าวนี้มายาวนานหลายศตวรรษแล้ว และเขามีความปรารถนาที่จะชิงพระอาทิตย์มาเป็นของตน จึงได้ปล่อยงูสีขาวสองตัวให้ออกล่า และในยามค่ำคืนที่ผิดหวังของลียูน เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตนถึงไม่ถูกเลือก ไม่นานนัก งูสองตัวก็ปรากฏขึ้น และพูดยั่วยุให้ลียูนตกสู่ความมืดมิด ให้ความโกรธและความเกลียดชังเข้าครอบงำ ไม่นานลียูนก็ตกอยู่ใต้อำนาจของงูทั้งสอง ทางฝั่งมูลเองก็มาฝึกงานกับยูน อดีตผู้พิทักษ์คนเก่า เขาได้พามาในห้องทำงาน ซึ่งก็จะเห็นสิ่งมีชีวิตทำงานอยู่ สิ่งมีชีวิตพวกนั้นมีหน้าที่ปล่อยใยเพื่อดึงดวงจันทร์ที่ว่าไว้ สายใยที่ตรึงลงมาเปรียบเสมือนเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ยูนได้บรรเลงมันอย่างอ่อนโยน โดยเขานั้นกล่าวว่าเส้นสายพวกนี้ที่มีเสียงไพเราะเปรียบเสมือนหางเสือของเรือที่สามารถควบคุมวิหารของดวงจันทร์ได้ และภายในห้องที่งดงาม มูนได้เดินไปเจอกับอะไรบางอย่างที่ลักษณะเหมือนกับฝาท่อ ยูนอธิบายว่านั่นคือโลกแห่งความฝัน พร้อมบอกว่าในอดีตกาลนั้นบนโลกไม่มีดวงจันทร์ แต่ว่าผู้พิทักษ์ดวงจันทร์คนแรกได้เข้าไปในโลกแห่งความฝัน และแกะสลักก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นดวงจันทร์และนำมาในโลกของเรา มูนเองยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นผู้ที่ถูกเลือก และเขาต้องทำยังไงต่อไป ยูนก็บอกว่าหน้าที่นี้มีความซับซ้อนและต้องระวังเป็นอย่างสูง เพราะถ้าเกิดผิดพลาดจะนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรง ก่อนที่เขาจะเดินจากไป อย่างที่เห็นว่ายูนไม่ได้ห่วงมูนแม้แต่น้อย เพราะเมื่อพระจันทร์เลือกมูนแล้ว มูนต้องทำได้แน่ มูนเองก็ยังไม่ไว้วางใจเรื่องนี้ เขาเป็นกังวลว่าตนจะเป็นต้นเหตุของความผิดพลาด และในระหว่างที่กำลังอธิบายให้ยูนได้ฟัง จู่ๆเขาก็กลายเป็นต้นไม้สูงใหญ่ที่สวยงาม เชกเช่นเดียวกับผู้พิทักษ์ดวงจันทร์เมื่อครั้งก่อน จะเห็นได้ว่าผู้พิทักษ์แห่งดวงจันทร์นั้น เมื่อหมดวาระหน้าที่ก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่สวยงามเหล่านี้ ซึ่งจะถูกตั้งอยู่บนวิหารของดวงจันทร์ ในขณะเดียวกันเอง ภายในวิหารของพระอาทิตย์ เมื่อหมดวาระหน้าที่แล้วจะกลายเป็นรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์บนนั้น ในระหว่างทางที่โซฮานเดินสำรวจ ผู้ช่วยนั้นก็บอกว่าพักหลังมานี้ผู้พิทักษ์ดวงอาทิตย์จะมีหน้าที่ที่ซับซ้อนมากขึ้น ตั้งแต่โลกเราค้นพบดาราศาสตร์ หรือฟิสิกส์ควอนตัม และทักษะความรู้อย่างอื่นอีกมากมาย ทำให้พละกำลังไม่ใช่คำตอบเสมอไป ทางฝั่งยามค่ำคืน จู่ๆมูนก็นึกเล่นสนุก ไม่นานความกังวลของเขาก็เป็นจริง ปัญหาใหญ่หลวงได้เกิดขึ้น เมื่อมูนบรรเลงเพลงที่ผิดเพี้ยน ทำให้วิหารเดินไปในทางที่ผิดพลาด และไม่นานปัญหาที่ใหญ่หลวงก็ตามเข้ามา เมื่อเส้นใยที่ดึงพระจันทร์ไว้ขาดลง วิหารจึงหยุดเดินนับจากนั้น โซฮานที่เห็นปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้หยุดวิหารของตน ไม่นานลียูนก็เข้ามา เพื่อมาพูดยุยง ให้โซฮานจัดการกับมูนซะ เพราะเขาจะเป็นปัญหาในภายภาคหน้า เพราะแบบนั้นโซฮานจึงไม่รอช้า เดินออกจากวิหารพร้อมกับอาวุธคู่กาย ทว่านั่นคือแผนของลียูน ซึ่งโซฮานไม่รู้แม้แต่น้อยนิด ในขณะเดียวกัน ซีมเองก็รู้ถึงความผิดปกติ เธอสังเกตเห็นว่าดวงจันทร์กำลังล่องลอย และพระอาทิตย์ก็หยุดนิ่ง ทางฝั่งมูนเองก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า เขาปาแมงมุมไปวัดดวงจันทร์ไว้ ก่อนจะดึงมันมากลับที่เดิม และพยายามทำให้ทุกอย่างเป็นปกติ ในขณะเดียวกัน โซฮานก็เข้ามาด้านหลัง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า พระอาทิตย์ของตัวเองนั้นถูกขโมยไปแล้ว คนที่รู้มีเพียงอยู่หนึ่งเดียวคือซีม ที่กำลังสอดส่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเธอคิดว่าตนต้องไปบอกเรื่องนี้กับโซฮาน โซฮานพอรู้ก็ตกใจ จึงได้รีบวิ่งไปเพื่อทวงคืนพระอาทิตย์ของตัวเองในขณะเดียวกันมูนก็โผล่มาพร้อมกับพระจันทร์ของตนซึ่งในทีแรกซีมก็ไม่ชอบมูนเธอรู้ได้ทันทีว่ามูนคือความผิดพลาดและไม่นานเกินรอพระอาทิตย์ที่ถูกช่วงชิงก็หายไปจากโลกทำให้โลกนั้นกลับมาสู่ความมืดมิดอีกครั้งไร้ซึ่งพระอาทิตย์และไร้ซึ่งดวงจันทร์ในขณะเดียวกันปีศาจลาวาก็ดีใจที่ได้พระอาทิตย์ของตนคืนมาในฉากนี้เราก็จะได้รู้ว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ซึ่งเขาก็มีจุดประสงค์ที่จะทำลายมันโดยจะดับไฟดวงจันทร์นี้ซะและทำให้โลกตกสู่ความมืดมิดในที่สุดทางฝั่งซีมก็บ่นใส่มูนเรื่องวุ่นวายนี้เกิดขึ้นเพราะเธอถ้าเธอคุมพระจันทร์อยู่โซฮานคงไม่ต้องลงจากวิหารของตัวเองและพระอาทิตย์จะไม่ถูกชิงไปเธอพูดกับมูนใต้แสงพระจันทร์โดยที่มีแท่งไฟอยู่ข้างๆเพื่อไม่ให้เธอแข็งไปซะก่อนทว่าไม่นานไฟที่ว่าก็ดับลงไม่นานโซฮานก็เข้ามาซึ่งเขาก็โกรธมูนมากๆที่ก่อปัญหาตั้งแต่วันแรกแบบนี้และด้วยความร้อนของโซฮานทำให้อาการแข็งทื่อของซีมกลับมาเป็นปกติไม่นานลียูนก็เข้ามาอีกคนและอ้างว่าตนคือผู้พิทักษ์ดวงจันทร์ที่แท้จริงมูนที่รู้สึกต่ำต้อยเลยส่งมอบดวงจันทร์ให้กับลียูนก่อนจะวิ่งหนีหายไปในป่าทางฝั่งโซฮานก็จะไปนำพระอาทิตย์ของตัวเองกลับมาซีมเองก็จะไปด้วยเพราะถ้าเธออยู่ห่างจากโซฮานเธอจะแข็งทื่อเหมือนก่อนในระหว่างทางโซฮานก็รู้ว่าเขาควรจะไปที่ไหนเมื่อแสงจากพระอาทิตย์ดับไปมั่นใจได้เลยว่ามันต้องอยู่ใต้โลกปัญหาก็คือเขาไม่รู้จะไปยังไงเพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้ทางแต่ต้องขอบคุณซีมที่เธอรู้เธอศึกษาการดูดาวมาเป็นอย่างดีทำให้การเดินทางยามค่ำคืนนั้นง่ายสำหรับเธอแต่ภายในป่าที่มืดมิดก็อันตรายเกินกว่าที่จะเดินไปไม่นานมูนก็โผล่มาพร้อมอาสาจะช่วยนำทางในยามค่ำคืนนี้ให้เขาต้องการแก้ปัญหาที่ตนก่อไว้โซฮานตอบตกลงและทั้งสามก็เริ่มออกเดินทางเพื่อไปยังใต้โลกซึ่งเชื่อว่าพระอาทิตย์ถูกช่วงชิงไปที่นั่นไม่นานทั้งสามก็มาถึงทะเลใต้โลกที่ว่าต้องดำลึกลงไปซึ่งเลี่ยงไม่ได้ที่ซีมต้องแข็งตัวมูนจึงอาสาจะปกป้องเธอทางฝั่งลียูนที่ครอบครองพระจันทร์ก็พบว่าพระจันทร์นั้นเริ่มอ่อนแรงและแตกสลายไปในท้ายที่สุดเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเขาไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะถือครองดวงจันทร์นี้และเมื่อเป็นแบบนั้นวิหารของดวงจันทร์ก็อาละวาดเมื่อไม่ได้ถูกควบคุมมันวิ่งว่อนไปทั่วโลกก่อความวุ่นวายมหาศาลจากเดิมที่โลกนั้นมืดอยู่แล้วกลับมืดมิดเข้าไปอีกเมื่อป่าที่ส่องแสงนั้นดับลงเพราะการเหยียบย่ำของวิหารแห่งดวงจันทร์ในระหว่างการเดินทางของผู้พิทักษ์ก็ถูกหนวดปลาหมึกก่อกวนและซีมก็ถูกชิงตัวไป ทั้งสองพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ ไม่นานแสงสว่างก็ปรากฏขึ้น เขาคนนั้นคือฟอสโฟ แสงสว่างหนึ่งเดียวในทะเลที่มืดมิด ซึ่งเขาก็แก่งำเหงือกแล้ว โดยเขานั้นอ้างว่า ตอนที่ตนยังหนุ่ม เคยเป็นผู้พิทักษ์ดวงจันทร์มาก่อน และหนวดปลาหมึกที่พูดถึงก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเขาเอง เขากล่าวขอโทษที่ทำให้เดือดร้อน และจะนำทางไปส่งที่ใต้โลก พอพวกเขามาถึงและซีมตื่นขึ้น ฟอสโฟก็อธิบายว่าต้นเหตุของเรื่องนี้คือเนคอส ผู้ที่ชิงพระอาทิตย์ไป ความจริงแล้วเนคอสเคยเป็นผู้พิทักษ์พระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่ ทว่าเขาก็เกิดความโลภครอบงำ เขาพยายามเก็บดวงอาทิตย์ไว้เพื่อตัวของเขาเอง โชคยังดีที่โซโร่หยุดเขาไว้ได้ โซฮานที่ได้ยินก็หัวเราะ เพราะโซโร่ที่เขาเห็นเป็นเพียงแค่คนแก่ตัวเตี้ยที่ลักษณะเหมือนกับเปลือกทุเรียนเท่านั้น จะอย่างไรก็ตาม เขาเคยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดบนโลกนี้ และการปะทะกันของยักษ์ทั้งสองทำให้สมดุลนั้นเปลี่ยนไป เนคอสถูกเล่นงานจนไปอยู่ใต้โลก และโซโร่ก็เป็นผู้พิทักษ์พระอาทิตย์คนต่อไป และเมื่อเนคอสเห็นว่าโซโร่หลุดจากตำแหน่ง จึงได้ใช้โอกาสนี้ในการช่วงชิงพระอาทิตย์กลับมาอีกครั้ง จะอย่างไรก็ตาม ฟอสโฟก็รู้สึกละอายใจมากๆ เพราะจริงๆแล้วควรจะเป็นหน้าที่ของเขา ที่ควรจะรักษาสมดุลนั้นไว้ แต่กลับให้โซโร่มาช่วย จะอย่างไรก็ตาม ในตอนนี้พวกเขาทั้งหมดต้องลงไปใต้โลกซึ่งอยู่ด้านหน้าทว่ามูลก็สังเกตเห็นวิหารของดวงจันทร์ที่กำลังเดินเตร่มาแถวนี้ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องไปหยุดไว้ ซีมอาสาจะไปด้วย ส่วนโซฮานก็กระโดดลงไปด้านล่าง และหมดสติไปนั่นเอง ทางฝั่งมูลก็ใช้ความกล้าหาญของตน ในการขึ้นไปเจรจากับวิหาร และโปรยผงพิเศษของตนให้ ซึ่งมันก็ได้ผล เขาสามารถทำให้วิหารสงบลงได้ ทางฝั่งโซฮานเองก็กำลังแย่ เขาต้องเจอกับงูแห่งความมืดหลายพันตัว พูดยั่วยุให้ความมืดเข้าครอบงำเขา เนคอสที่เห็นเหตุการณ์ก็หัวเราะ ไม่คิดว่าผู้พิทักษ์พระอาทิตย์คนใหม่นั้น จะอ่อนแอปวกเปียกเช่นนี้ ทางฝั่งมูลก็ได้เข้ามาในห้องทำงาน ก่อนจะเจอกับลียูนที่สติแตก เขาได้เล่าทุกอย่างให้ฟัง และสิ่งเดียวที่มูลพอจะทำได้ คือเข้าไปในโลกแห่งความฝัน และทำเหมือนกับที่ผู้พิทักษ์คนแรกทำ นั่นคือการนำดวงจันทร์ออกมา ซีมก็อาสาจะไปด้วย ในโลกแห่งความฝันนั้น ทั้งคู่ได้เจอกับปีศาจมากมาย แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ความฝัน เมื่อผู้พิทักษ์แห่งดวงจันทร์อยู่ที่นั่น เขาเปรียบเสมือนเทพเจ้าในนั้น หลังจากที่มูลจัดการกับปีศาจทั้งหมด และไล่ความมืดออกไปได้ โลกแห่งความฝันก็ปรากฏให้เห็นเศษหินขนาดมหึมา ที่มูลต้องไปแกะสลักดวงจันทร์ที่นั่น ซึ่งพอทั้งคู่ทำสำเร็จก็พบว่าต่างฝ่ายต่างมีใจให้กันแล้วในตอนนี้ ไม่นานพวกเขาก็ออกมาจากโลกแห่งความฝัน และนำดวงจันทร์กลับมาจนได้ ทางฝั่งลียูนก็ยอมรับในตัวของมูล และมูลก็เริ่มบรรเลงเพลงอีกครั้ง ทางฝั่งโซฮานในตอนนี้ก็ตกอยู่ในความมืดเป็นที่เรียบร้อย ทว่าฟอสโฟก็มาช่วย ซึ่งก็ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของตน ช่วยให้โซฮานหลุดพ้นจากความมืด ก่อนที่เขาจะจากไป ไม่นานมูนและซีมก็ลงมาพร้อมกับดวงจันทร์ของพวกเขาไม่นานผู้พิทักษ์ก็ได้เข้าต่อสู้กับเนคอสส่วนซีมเองก็ไปหาพระอาทิตย์เธอรู้ว่ามันไม่ควรและมูนก็พยายามห้ามเธอแล้วแต่เมื่อเธอไปถึงก็ใช้ลมเป่าพระอาทิตย์ให้มันลุกเป็นไฟอีกครั้งซึ่งมันก็ได้ผลแต่ก็แลกมากับการที่เธอต้องละลายและหายจากไปมูนเสียใจมากๆแต่เนคอสตอนนี้ก็ยังไม่หยุดและเมื่อพระอาทิตย์และดวงจันทร์กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งก็ได้มอบพลังให้กับโซฮานและมูนทั้งสองคนร่วมแรงร่วมใจในการจัดการกับเนคอสโซฮานได้ผลักร่างยักษ์ใหญ่ของเนคอสลงไปด้านล่างและมูนก็ทำให้เนคอสตกอยู่ในโลกแห่งความฝันซึ่งก็เป็นในตอนนั้นที่มูนได้ดึงงูแห่งความชั่วร้ายออกมาจากตัวของเนคอสและทำลายมันจนสิ้นซากและเมื่อหลุดพ้นจากความฝันเนคอสกลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและใต้โลกซึ่งเต็มไปด้วยลาวาก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นต้นไม้ใบหญ้าที่สวยงามในตอนนี้โซฮานยอมรับมูนแล้วทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนซี้กันหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปมูนได้ใช้เทียนไขปั้นซีมขึ้นมาอีกครั้งโดยหวังว่าซีมจะลุกขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ผลในตอนนี้โลกกลับมาเป็นปกติมีดวงจันทร์ล่องลอยและมีพระอาทิตย์ที่ส่องแสงและเมื่อแสงตะวันมาถึงซีมที่ถูกปั้นขึ้นมาใหม่ก็ตื่นขึ้นและเธอจะไม่ละลายเพราะมูนได้ทิ้งเศษเสี้ยวของดวงจันทร์ไว้ให้เธอและสิ่งแรกที่ซีมทำคือไปหามูนทันทีและทั้งคู่ก็ครองรักกันบนวิหารแห่งดวงจันทร์นั้นโซฮารู้สึกซาบซึ้งและยินดีเป็นอย่างยิ่งและยังคงทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปและทั้งหมดนี้คือ Moon Guardian of the Moon เทพผู้พิทักษ์แห่งดวงจันทร์หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆสามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ